สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะ อีกจักคลิปก่อนเพราะว่ามีงาน 11 โมงเนาะค่ะแล้วก็หลังจากหั้นก็สิเข้าไปในเมืองมีนัดกับน้องนะคะสิไปลันลากันภาษาชะนีนิดนึงนะคะ มาเว้าเรื่องหยังวะเตี้ย <coughs> จักสิเป็นคู่จริงคู่ปลอมคู่จิ้นคู่ทำมาหากินอีหยังกะซ่างนะคะ แต่ เพิ่นสนับสนุนกันดีดีแหมเมื่อวานก็บ่ได้สร้างเวียกทำงานหยังคาแต่เฝ้าตอพี่น้องแม้สิกดตะกร้าบ่ได้นำเพิ่น เฝ้าฟินจิ้นว่ากันไป สิ่งที่ข้อยมองเห็นคือพ่อใหญ่บาสน่ะลาวก็สิถูกจริตลาวอยู่ดอกลาวก็สนับสนุนลูกเต้าลาวดีดี แม่นบ่ ซอยกันทำมาหากินพ่อเฒ่าลูกเขย คลิปที่น่าประทับใจก็คือคลิปที่ผยบทาครีมกันแดดให้พ่อใหญ่บาส ลาวก็เป็นคนเฮฮาเนาะพ่อใหญ่บาสลาวก็เป็นคนเฮฮานู่นนั่นนี่ลาวก็สิปลื้มอยู่เด้ข้อยว่าลาวก็สิปลื้มลาวก็สิมักล่ะ แม่นบ่ หนึ่งเอาคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ ผู้ใดสิอยากให้อัน ผู้ชายที่เขามาวนเวียนหรือว่าเพื่อนหรือว่าหยังก็ซ่างเขามาอันปอกลอกลูกสาวเจ้าของแม่นบ่อันนี้พาซอยทำมาหากินซึ่ง ถ้าผู้ใดไปเห็นในเพจของ คำสิง Family Channel ใช่ไหมน้องเบสก็โพสต์ว่า ส่วนมาทำมาหามาไลฟ์สดนู่นนั่นนี่แม่นบ่นางก็โพสต์ยาวอยู่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งส่งข้อความมาถ้าส่งมาไม่ตอบก็จะโทรหานู่นนั่นนี่มาชวนทำไลฟ์สดนู่นนั่นนี่นางก็ยังไม่มั่นใจเจ้าของอะไรประมาณนั้นแหละไอ้ผยบก็เลยบอกว่าอยู่ซื่อๆว่าซั่นสิพาเฮ็ดว่าซั่น นางก็เลยว่าเพิ่งมารู้ว่าตัวเองก็ทำได้จริงๆอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันซึ่งทัศนคตินางก็ดีเป็นบวกอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะคือ สิว่าจั่งใดล่ะ ก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูแตกต่างกันมาแต่ละครอบครัวเนาะแต่การที่เด็กที่จะมีทัศนคติดีก็มาจากแปลว่ามาจากครอบครัวที่ดีนู่นนั่นนี่แม่นบ่พี่น้องเรื่องอื่นเพิ่นสิอิหยังก็ซ่างแต่ว่ากับลูกกับครอบครัวกับ family เพิ่นก็คือนู่นนั่นนี่ใช่ไหม แล้วก็อยู่ที่ตัวเด็กด้วยแม่นบ่ก็เลยเกิดมาเป็นน้องบาสคำสิงห์เลิศแล้วข้อยก็อันเบิ่งคลิปพี่น้องพยาบาลให้ลูกเขยทาครีมอ้าวลูกเขยว่าซั่นข้อยก็หลงปากไปอีกละ ให้ลูกเขยกับลูกเขยหั่นล่ะให้ลูกเขยทาครีมกันแดดให้นู่นนั่นนี่โอ๊ยแล้วก็ใส่เต็มที่แล้วก็ม่วนพอได้ม่วนนำเราอยู่เด้อพี่น้องพอได้หัว พอได้หัว อันเขาว่าไอ้อิหยังก็มีอีกอันนึงช็อตนึงก็คือแบรนด์อะไรแบรนด์ธัญพืชเข้ามาใช่ไหมนางก็กินถั่วกินถั่วไป อันคือเราก็เป็นรุ่นเดียวกับข่อยเนาะพี่น้องบางเทื่อคำในตอเฮาก็บ่ฮู้ว่าคำหยังห้ามเว้าคำหยังบ่ห้ามเว้าแม่นบ่เราก็เว้าแล้วก็ลดน้ำหนักลูกก็สะกิดว่าอย่าว่าซั่นอย่าเว้าคำนี้เขาห้ามเขานู่นนั่นนี่เนาะ ข่อยก็บ่รู้คือกันเด้ว่าตอเขาห้ามคำใดแหน่เพราะว่าเฮาบ่แม่นเซียนตอเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง แต่ข่อยก็เลยมีคลิปน่ารักน่ารักช็อตอะไรนะช็อตที่ผู้ใหญ่บ้านทาครีมกันแดดมาให้ข่อยออนซอนข่อยปลื้มนำเขาพี่น้องข่อยปลื้มนำเขาบ่มีหยังดอก เออสะออนสะออนนำแต่ว่าฝากไปถึงเด้อข่อยอยากเห็นคลิปหรือว่าไลฟ์สดที่มีอันแม่ใหญ่บีเบิร์ดนกนะมาเข้าไลฟ์กับพ่อใหญ่บีเบิร์ดบาสอยู่อันนั้นก็สิม่วนไปอีกเด้แต่กี้เพิ่นเคยเฮ็ดอันพ่อใหญ่บุญรอดเนาะกับแม่ใหญ่นกที่พ่อยบกราบเท้าตอนนั้นเอออันนั้นก็ม่วนที่ว่าเฮ็ดให้อันแม่ใหญ่บีเบิร์ดนกนี่จิ้นกับพ่อใหญ่บุญรอดตะกี้เอออันนั้นก็ม่วนมันก็เป็นความน่ารักเนาะพี่น้องเนาะคอนเทนต์แล้วแต่ว่ากันไปใช่ไหมเออแต่ถามแม่ใหญ่บีเบิร์ดนกมาเข้าคู่กับพยาบาลนี่ก็สิได้ฟีลอยู่เด้คนทันกันเนาะคนทันกันพี่น้องคนอีสานเว้าหยังก็เว้านัวหัวม่วนเอาไปเบิ่งคลิปกันพี่น้องน่ารักน่ารักเขาก็สิไปอาบน้ำเตรียมตัวทำงานแล้วเนาะค่ะเนาะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายแรงๆมีหยังมาอัปเดตสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะไปดูคลิปจ้า ขอบคุณค่ะ
ดีดีสินค้าเขา
ไม่ยังก็รีบเลย
โอ้ยเขาอีดู ครีมเขาก็ดีกลิ่นเขาก็ดีดูทำสิเอาบิ๊กทาทาดี
ถ้าแบบแพงๆพ่อนะแบบ
เออให้มันแกลม
สายงานผู้ชายก็ใช้ได้เห็นไหมผู้ชายเมื่อกี้ก็ใช้ได้
แบบว่า
รูปปืดก็เนียนเลย
คุณพ่อหน้าใสขึ้นมาเลยแหละค่ะ
เออบิง
มาก
พออะไรที่ตั้งท่าแบ่ง
ปุยลุยดีดีค่ะพ่อ
นะ
คุยลุยมาก
เขาก็พูดอยู่ว่าเป็น glow
ใช่
sunscreen นะคะ
แฟรี่โกนะฮะ
โกดิจิตอลกันแดดดิจิตอลหน้า
โอเคแล้ว
นี่
เลิศเห็นไหมล่ะ
ทาคอด้วย
ยิ่งซึมยิ่ง
พ่อลองขอนิดนึงครับเดี๋ยว
ทาคอด้วย
ยิ่งซึมยิ่งเงานะคะ
ทุกคนกดเลย 99 บาทเท่านั้น
เลิศ
ราคาดีมาก
ใช่ค่ะ
เฮ้ยดูมันแบบ
เฮ้ยทำไมมันใสใส
เออเออเออ
น้องเบสค่ะ
ใสเลยพี่
เพื่อ FC เลย99 บาท
แต่ถ้าเกิดว่าคนอยากเห็นว่า เอ้ยมันต่างกันยังไง ให้พ่อลบหน้าครึ่งหน้าไหม
เออ
จะได้เห็นความต่าง
อ่ะลองดู
เช็ดออกครึ่งหนึ่ง
ล่าสุดเพิ่งทาเสร็จปุ๊บลบครับ
ให้มันเห็นความต่าง เธอลบครึ่งเดียวนะ
ฝั่งขวาใช่ไหมครับ
ฝั่งไหนก็ได้เอา
เอามา
นอกจากขอขมาแม่คงคาแล้วก็จะได้ขอขมาพ่อด้วยนะครับ
เอาดีๆนะ
พอลบครึ่งเดียวลบครึ่งหนึ่ง
ฝั่งนี้นะครับ
ให้คนเห็นความต่างว่ามันเงายังไง
มันเงาขึ้นจริงๆ
เพราะว่าเมื่อกี้เขาทาไปทางหน้าอาจจะไม่เห็น อยากให้เห็นว่าเนื้อเขาดีจริงๆ แล้วก็ทาไปแล้วว่าหน้ามันจะแบบว่าเหมือนเป็นเงาเหมือนสุขภาพดี มีน้ำตลอดเวลา
และอันนี้คือมีกันแดดด้วย
มีกันแดด ใช่เป็นกันแดด SPF 50 เลยนะ
ดู
กันแดดเลิศมาก
เอาดู
ใช่ค่ะ
เออเออ
ลบแล้ว
เลิศ
อันนี้ทาแล้ว
เออ
ต่างกันไหมต่างกันไหม
ต่าง
ต่างกันไหม
ต่างกันต่างกัน
เห็นเวลาความเงาความเอย
เพราะมันต้องโดนแสงถึงจะรู้ว่าเงาไหม
ต่างไหมเอาฝั่งนี้ทาเป๊ะ
เออฝั่งนี้ล้างอะไรอีกฝั่งล้างไหน
ยิ้มน้องนัทยิ้ม
โอ้โหฝั่งนี้พระเอกนะครับ
เออ
อ้าวผู้ร้ายชัด
เออ
กลัวมาก
99 บาทค่ะลดมาก
คนที่ผิวสองสีก็ทาได้เหมือนกัน